เราไม่ผสมกันก่อนแล้วใส่เหรอครับใส่ทีละอย่างได้เลยเหรอแม่อ๋อไปรวมกันในกระทะทีเดียว บรรยากาศนี่เอาความสนุกสนานเน้นเข้าร่วม กวนกายศาสตร์ทำไมต้องโห่ฮิ้วด้วยแม่
ปีหน้าต้องลาว
มันลาวดิ
วัดโบสถ์โพธาราม
อ๋อ
โหหิว จะชัยชนะแล้วเราก็ต้องโห
เรากวนกายศาสตร์เสร็จแล้วชัยโยโหฮิ้วภารกิจในการกวนกายศาสตร์ยิ่งใหญ่มากเลยแม่ ตามขบวนไปเลยอะ จากโรงทานจากโรงทานนะฮะของเต็มมือแล้วแต่ว่ายังไม่หมด มันมีอีกโซนหนึ่งอยู่แถวแถวหน้าวัดแถวหน้าวัดเนี่ยจะเป็นโซนของดีของชุมชนนะฮะ แม่จ๋า ขนมเบื้องยวนใช่ไหม นี่ได้แล้วขนมเบื้องยวนนะครับรีบมาเพราะว่าปกติแม่บอกว่าแม่มาทุกปีใช่ไหม แล้วคนจะเยอะใช่ไหมครับ อ่าถ้าช่วงบ่ายเนี่ยพอเริ่มงานคนจะเยอะมากเรารีบมาก่อนแม่ขนมตาลไหม
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ลูกชิ้น
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
ปลาครับผม ครับ อ่าตอนนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับโอ้โหบรรยากาศนี่คึกคักมากนะครับคนเยอะมากนะครับก็คือการแข่งขันกวนกายศาสตร์ของพี่น้องชาติพันธุ์ลาวเวียงแล้วก็คนที่อยู่ในพื้นที่นะครับมีทั้งแข่งกวนกายศาสตร์ทั้ง ฟ้อนรำอะไรเงี้ยบรรยากาศมั่วมาก โอ้แม่ลีลาโชว์ลีลาหน่อยครับ จากไหนเนี่ยแม่จากไหนเนี่ย ลพบุรี กวนกายศาสตร์ต้องเซิร์งขนาดนี้เลยฮะ สงสัยจะหวานกว่าบ้านอื่น แม่จะเสร็จไหมวันนี้จะเสร็จไหม เสร็จนะ ลีลาชนะแต่ไม่รู้รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองชิม มาอันนี้ชัยนาทชัยนาท เราไม่ผสมกันก่อนแล้วใส่เหรอครับใส่ทีละอย่างได้เลยเหรอแม่อ๋อไปรวมกันในกระทะทีเดียว บรรยากาศนี่เอาความสนุกสนานเน้นเข้าร่วม กวนกายศาสตร์ทำไมต้องโห่หิ้วด้วยแม่
ลาว
มันลาวดิ
วัดโบสถ์โพธาราม
อ๋อ
ชัยชนะแล้วเราก็ต้อง
เรากวนกายศาสตร์เสร็จแล้วชัยโยโหหิ้วภารกิจในการกวนกายศาสตร์ยิ่งใหญ่มากเลยแม่โอ้โหเหมือนแบบว่าเราชนะศึกสงครามเลยนะ อ่ากวนกายศาสตร์นะครับบรรยากาศจะคึกคักจริงๆนะฮะแต่ละบ้านแต่ละชุมชนเขาก็จะแข่งขันกันนะมีสไตล์ไม่เหมือนกันออกมารสชาติว่าไปทางหนึ่งแต่ว่าบรรยากาศนี่สนุกสนานหอมหวานแน่นอนเมื่อกี้โห่เสียงดังมากเลยอร่อยไหมแม่ชิมได้ไหมเสียงอร่อยสู้เสียงโห่ได้หรือเปล่านิดเดียวขออนุญาตมือแม่เทใส่มือเลยไม่เป็นไร อ่ามาแล้วร้อนๆพอก่อนแม่พอก่อนร้อนร้อนร้อน ไม่เป็นไรครับ อืม อร่อยอร่อยอร่อยโอ้โหนี่ได้กลับบ้านด้วยไม่สนใจใครจะชนะอะไรยังไงนะเราอร่อยอยู่แล้วนะฮะครับ ขอบคุณนะครับ ลีลาสำคัญกว่าลีลาชนะเลิศแน่นอน อ้าวคึกคักหน่อย กายศาสตร์โหยิ้วด้วยบรรยากาศสนุกมากจริงๆนะฮะรสชาติก็ว่ากันไปแต่ว่าได้ช่วยกันทำแล้วก็สร้างความรู้จักระหว่างชุมชนพี่น้องในละแวกใกล้เคียงนี่นะครับส่วนหลังจากนี้นี่เดี๋ยวใกล้แล้วจะเข้าสู่ประเพณียายดอกไม้นะครับเดี๋ยวไปดูการเตรียมกระทงต่างๆแล้วก็บูชากระทงแล้วก็เตรียมเดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศความสวยงามของประเพณีแล้วครับ